ดีค่ะอยู่กับช่อง NOKSY Channel นะคะ นี่วันนี้เราพาเด็กๆมาที่สวนสัตว์นะ เฮ้ยมีน้องยีราฟนะคะ นี่ สวนสัตว์จังหวัดสุโขทัยนะคะ สนามบิน อำเภอสวรรคโลกนะคะ นี่เดี๋ยวพาไปให้ดูน้องยีราฟใกล้ๆ โอ้ยอยู่บนหัวเราเองนะเธอ อยู่บนหัวเองนะ <laughs> เดี๋ยวเราพาไปดูสัตว์ตัวอื่นกันด้วยนะคะ
ไม่ใช่โมม้าลาย ม้าลาย เออไม่ใช่โม อย่าเอามือ อย่าไปจับนะลูก
อย่ามากัดนะ
สวัสดีค่ะ นี่เด็กๆเด็กๆและ นั่งรถรางนะ มีรถรางให้นั่งฟรีใช่ไหม ฟรีไหมฟรี เราซื้อบัตรค่าเข้า มีให้เช่านะ อันนั้นคือรถเช่า อันนั้นคือรถเช่า อันนี้คือรถฟรี
บายบายบายดิบายบาย
บ๊ายบาย
I love you. I love you. I love you.
สวนสัตว์ที่สนามบินสุโขทัย อันนี้เด็กๆจากช่อง Story D Channel นะจ๊ะ
วันนี้นะ
โอ้ยยิ้มเข้ากล้องเลยจ้า
เฮ้ยมีสวนสนุกด้วยเอ้ยมีสวนสนุกเด็กด้วย
มีแกะมีแพะแพะแพะ
นี่
เฮ้ยนี่แพะแพะ เด็กๆชอบนะคะ ใครมีลูกๆพากันมานะ
บ่อน้ำนี่นะ
ตัวอะไร
บ่อน้ำ
เปิดน้ำนี่นะ
เป็ดลำเป็ดก้าก้า
เด็กๆนะคะ เด็กๆ วันนี้วันอาทิตย์เป็นวันหยุดอยู่กับเด็ก ๆนะคะ วันนี้คุณแม่แต่งตัวเข้ากับธีมมากเลยนะคะ
เฮ้ยกระต่ายนี่มาดูเฮ้ยนกนี้น่ารักดีนกแก้ว เนี่ยนกแก้ว
ตายอ่ะ
นี่นกแก้ว
นี่นะ แม่เราก็ไม่ให้อาหารไม่ได้
ใช่ เดี๋ยวเราค่อยไปให้อาหาร
เชิญนี่นะให้ได้ด้วยเหรอ
มีสิ เขาจะแบบ เอาไปสักนิดนึง
ยังไง
ซ้ายมือนะครับจะเป็นกวางไนอาร่านะครับตัวแดงๆยาวๆนะครับกวางออริกนะครับ
หมาแม่ น้องหมา
การเรียนนี้ของเด็กๆนะวันอาทิตย์ ใช่ไหมพี่ไว้ชอบไหมคะ
ชอบ
ด้านขวามือเรานะครับจะเป็นโซนแอฟริกานะครับเป็นวัววาตูซี่นะครับ วัวแอฟริกานะครับ
นี่นะ
วัว นี่
กวางตัวเล็กนี่นะ
โอ้กวางเขายาวมาก
นี่ นี่ แต่ละคะ
รถเที่ยวชมนะ รถเที่ยวชมแบบเต็นท์นะ
I love you. I love you.
เต้นอย่างนี้ดิ เนี่ยโย่เลย
โยโย
โย่
ผมเชื่อว่าวัยรุ่นลพบุรีต้องจำเพลงนี้ได้ มาย้อนไปย้อนไปกันสักหนึ่งเพลงก็แล้วกันนะครับผม เรียกตัว
เตรียมตัว โดนเต้นเข้าจังหวะดีมากเลยอ่ะ
โดนได้ยินเสียงเพลงไม่ได้อะ
จ้า จ้าจ้าจริงจ้ากระโดดทันบอกอ่ะกระโดดไม่ทันหรอก จ้าจริงจ้าแล้วมาจ้าจริงจ้า
เต้นด้วย
จ้าจริงจ้า
โซโล่จากอาจารย์นี่มือคีย์บอร์ด เชิญเชิญ
นะคะ
ด้านขวามือนะครับจะเป็นสปริงบ็อกนะครับ เวลามันถูกไล่ล่านะครับหรือถูกโจมตีนะครับถ้าเราดูในสารคดีนะครับมันจะกระโดดได้สูงถึง2 เมตรนะครับตัวนี้นะครับ แล้วตัวลายๆนี้นะครับจะเป็นกวางแฟลโล่นะครับเป็นกวางเมืองหนาวนะครับ มันจะมีลักษณะคล้ายๆกวาง
กวางเรนเดียร์หรือเปล่า จิ้งจอกเหรอ
ฝั่งซ้ายมือนะครับจะเป็นม้า
มาล่า
ใจใจด้วย
คล้ายตะกต่ายกระต่ายน้อย
และปารากวัยนะครับเรียกนกคัสโซวารีนะครับ เป็นนกที่มีขนาดใหญ่รองจากนกกระจอกเทศนะครับแต่จะมีนิสัยที่ดุกว่านะครับ ส่วนตัวเล็กๆนี้นะครับจะเป็นวอลลาบีพาม่านะครับ หรือเรียกอีกอย่างจิงโจ้แคระนะครับ บางตัวก็จะมีลูกอยู่ที่กระเป๋าหน้าท้องนะครับ
ดูจิงโจ้หมาจิงโจ้
ตัวนี้มา
ให้ดูหน่อย
คุยไปชัด
เด็กก็ชอบเนาะนี่เด็กก็ชอบอยู่แล้วนะ
ของให้ได้ออกนอกบ้าน เนี่ยเป็นตลาด เอาขนมใส่นี่
ถึงตัวจะนิ่งแต่มือไม่นิ่งนะจ๊ะ
ได้ฉันไป
นี่อะไร
ฉันคงจะทนไม่ได้
เป็ด
ใส่คงจะโดนตามไปรักเขาแหลกลา
ผมใส่
โดนไม่เกลียวตายทั้งเป็น
วันนี้เราจะปิดคลิปนะ เราพาเด็กๆไปเที่ยวสนุกมาพอแล้ว สนุกไหมเด็กๆ สนุก
ดูหน้าตาดิดูหน้าตาดิ
สนุก
ร้อนมาก
ร้อนมากนะคะ ต้องมาเปิดแอร์ในรถนะคะ แต่ก็สนุกไหมรีวาย โดนเดียสนุกไหมคะ
สนุก
เห็นสัตว์แบบแปลกๆที่เราไม่เคยเจอ นานๆได้ออกนอกบ้านจากหลังจากโควิดรอบ3นะ
ใช่รอบ3รอบ4แล้วเนี่ย
แย่
ไม่มีแรงเลยอะ จะปิดคลิปแล้วนะ จะปิดคลิปหรือยังคะ ปิดแล้วนะ
เดี๋ยววันนี้กลับบ้านก่อน
เดี๋ยวเราพาไปเที่ยวที่อื่นใหม่นะ วันอื่นนะ
โอเคไหม
ใครที่เข้ามาดูช่องเราแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย